สวัสดีครับกำลังควายครับมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง
ครับ
กรกฎาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ เอามื้อนี้ผมก็อยู่นะครับกับพ่อมนนะครับธาวินฟาร์มนะครับบ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอามีอยากตัวก็ยังมาเบิ่งเอานะครับเอาสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาแม่ลูกก่อน
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับ
ครับมีสามตัวครับมันแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
กับควายทองแล้วก็สาวน้อยตัวหนึ่ง
แม่ อืมครับมีควายทองแล้วก็ มี
แม่ลูกครับ
เออ นี่เอาเปิดหัวนะครับแม่ลูกก่อนนะครับแม่ลูกก่อนเนาะ
แม่ลูก ครับ
นะครับ
ในนี้ลูกตัวที่สองคนครับนี่
ให้เบิ่งลูกก่อนพี่น้องครับลูกตัวที่สอง
ครับลูก ตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ครับลูกของซุปเปอร์บิ๊กเลยครับผสมจริง
นะครับ อืมลูกซุปเปอร์บิ๊กผสมจริง
ครับผม มีใบมีนั่นให้ครับ ผสมจริง แม่เพื่อนนี่ก็ผสมใบเลยครับมันมันที่สิบหกมันซุปเปอร์บิ๊กคือเก่าครับ
แม่ผสมไว้แล้ว
ครับผสมจริง
พี่อยากมาอีก นะครับไปครับเอออยากมา
ผสมจริงนะครับ
อยากมาเราคันหนามาพี่กันเลยครับเออคันหนามาพี่จังเมืองมันจะแจ้งบ่นะครับจะให้แจ้งแจ้งจังหน่อยนะครับกล้องกระไดยังสิอยู่เลื่อมเลี่ยมได้ยังจะแจ้ง
นี่ครับ ครับ
นี่แม่เพื่อนนะครับเอาเอารายละเอียดแม่เพื่อนเนี่ยครับผม
รายละเอียดแม่เพิ่นมีลูกมาแล้วสองตัวนี่ตัวที่สองครับ
ครับ ครับ ครับผม
เอ
ความสูงเพื่อน
สูงความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบ นะครับ
แล้วก็ผสมซูเปอร์บิ๊ก ไว้แล้ว
อ่าตอนนี้แม่กับผสม
ครับผสมแล้วครับ
ซุปเปอร์บิ๊กไว้แล้ว
ครับสิบหกวันที่สิบหกนั่นครับ
ผสม ผสมจริง
ครับ
นะครับผสมจริงนะครับมีโอกาสติด
ผสมจริงครับผสมจริง เพราะว่า
นะครับมีโอกาสติดหลายนะครับมันอยู่ใกล้กันอยู่นี่นะครับ
มันอยู่ใกล้บ้านเด้ครับ ครับอยู่ใกล้กันพอพันกันเลย
เออ บ้านนี้ลูกสาวเพิ่นกับซุปเปอร์บิ๊ก
ครับ
บ้านนี้ในท้องเพิ่นที่ว่าผสมไว้กับซุปเปอร์บิ๊ก
ซุปเปอร์บิ๊กครับ
นะครับผสมไว้แล้ว
ลูกสาวได้เจ็ดเดือนนะครับ
ลูกสาวได้เจ็ดเดือน
ครับ
นะครับลูกสาวเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วครับ
นะครับ นี่พี่น้องครับ
นี่
นี่ลูกสาวนะครับ ซื้อสองรุ่นสาม
ใน สี่สองรุ่นสามครับ
ครับผมซื้อสองรุ่นสาม
<laughs> ครับ
นะครับ เออบ้านนี้ดวงดีก็ได้ตัวเมีย
ครับ
ดวงไร่ก็ได้ตัวผู้มันก็ไม่ไล่หรอกเนาะตัวผู้ก็ขายได้กัน
แมนครับ ครับ ครับมันเคยได้ได้แต่ตัวเมียเลยครับ
ได้ตัวเมีย
ลูกเราตัวเมียตลอด
อืมส่วนว่าให้ลูกนะครับการแม่นี่ถือว่า สิส่งลูกตัวเมียเนาะ
ส่งลูกอยู่ครับ
นี่
ลูกเราก็ ตัวใหญ่ตัวมุกดีนะครับ
นี่ได้ลูกสาวเพิ่นนะครับลูกสาวเพิ่นเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับ
ครับผม จุงเลยครับจุงย่างย่างน้อยหาเลี่ยมหาเลยครับเลยจุงหาเลี่ยมเพิ่นเบิ้งนะครับนี่จะได้เห็น นี่ หันหน้ามาหาผมนะครับเด้อหันหน้ามาผมเลยนะครับ
เออ ลูกสาวซุปเปอร์บิ๊ก
โอ้เฟียแม่ดีสลับบัดนี้ย้ำจะคือนะครับ
ครับ
พี่ลูกสาวเพิ่น
ครับ
นี่ซื้อซื้อน้ำลูกนี่นะครับลูกการส่งลูกเพิ่นเด้อนะครับ
ครับ นี่แหละซื้อควายไปเลี้ยงก็เบิ้งว่ามันส่งลูกเลยนะครับตัวใดส่งลูกดี
อืม เออยกอย่างหน่อยมาดึงมามาดึงมามาลูกอ่า
ส่งลูกด
ที่ได้
ี
เห็นนะครับตกน้ำเลี้ยงจากน้อยเพราะว่าลูกเพิ่นหีดนมนะครับ
เนี่ย ครับ หีดนมอยู่ครับ
หีดนมนะครับ
<laughs> ลูกคนยังกินนมอยู่
ครับ นี่ พี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่รายละเอียดเพิ่นนะครับเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเพิ่นลูกเพิ่นก็โอเค
ครับการให้ลูกการส่งลูกเพิ่นครับ
หันมาครับหันหน้ามาหันหน้ามาเลยครับหันหน้ามาผมเลยครับยืนข้างหันหน้ามาผมนะครับ เออหันหน้าหันหน้ามาหาผมเออย่างหากันเลย
อ่า
ยกหน้าขึ้นเอ้ยเนาะเฮ้ยยกหน้าขึ้นลูกหน้านี่นะสวยๆเพิ่นนะครับหน้าตาแม่เพิ่นนี่ครับที่ได้ อ่า ประกอบการตัดสินใจนะครับ
ครับผม
นี่พี่น้องครับ
ถ้าอยู่ใกล้กับเขาเบื้องหน้าคอกก็ได้ครับถ้าอยู่ไกลก็บ่สะดวกก็วิดีโอคอลมาเบื้องครับ
เออเอาหน้าคอกก็ได้นะครับเนาะ ครับผู้ใดนั่นขี่แล้วว่ามันเบ่งเครียดหนาอย่างซีวะ
อืม <laughs>
เฮ็ดหนาอย่างยากที่แท้มันเบ่งขี่
ครับ
เอามาแล้วขันฉี่นะ
ครับ
โอ้ยฉี่เลยครับน้อง
นั่นนะลูกสาวละ
ฉี่เงินฉี่ท้องกันมาโอ้ไปใส่นาเด้อนี่
ครับ
กดใส่นาพอดีนะครับ โอ้แม่มันฉี่อยู่นะครับ เอา
ราคาเปิดแบงค์พี่น้องนะครับ
ครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทสำหรับแม่ลูก
ครับต่อรองได้คือเก่าครับ
ซื้อสองรุ่นสาม
ซื้อสองรุ่นสามครับนี่
นี่ซื้อสองรุ่นสาม
ผสมจริง
เออ
ซูเปอร์บิ๊กนี่ก็ผสมจริงครับ
บ้านนี้ลูกใหญ่ขึ้นก็โอ้ได้ทุนขึ้นมาจากน้อยแล้วเด้ถ้าลูกใหญ่ขึ้นจากน้อยนี่นะครับ
แม่นครับ ครับผม ลูกตัวเมียครับ
อ่าลูกตัวเมียนี่ใหญ่ขึ้นจากน้อยก็ถือว่า ได้ขึ้นมาจากน้อยอยู่เด้ทุนนะ
ครับ
นะครับ บ้านนี้คันแม่ติดอีกโอ้ได้กำไรบ้านนี้
ได้กำไรครับ
เนาะคันแม่ติดอีกเนาะ
<laughs> ครับมันส่งลูกดีเลยครับควาย
ส่งลูกหน้าตาโอเคสวยนะครับลูกเพิ่นนี่ครับ
ครับเบิ้งลูกแล้วรถครับ นี่แหละครับซื้อควายบุเรียงกับเบิ้งตัวมันส่งลูกจังซี่แหละครับ
นี่ นี่การส่งลูกนะครับเด้อหน้าหุยนี่ โอ้ยอยู่ในไทยดีเถอะล่ะ
ผมก็เจ็ดเดือนนี่ไอ้
อยู่ในไทยดีเถอะวะ นี่ละอายุเจ็ดเดือน
ครับ
นะครับ เอาตัวต่อไปนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เออบอกราคาแล้วเลย <laughs> ตัวต่อไปมาเลยครับเออ
น้ำครับ
เพราะว่าไทยเขาโดนมันกระห้อนนะครับ
เนี่ย
ค่อยกระจีห้อนนะครับ พี่น้อง อาจจะสงสัยว่ามันตัดคือว่าตัดใส่คือว่าตัดใส่รถคือว่ามันมันนั่นนะครับผมกล้องผมผมลองตัดเบิ่งแล้วมันภาพมันแตก
ครับ
มันนี่พอมาเบิ่งมันบ่งาม
ครับ
ได้ขออนุญาตแบบถ่ายแบบเลี้ยวๆไปทีละ
อ่าครับ
ถ่ายไปเรื่อยๆเลี้ยวๆเลยนะครับ ถ่าเบิ่งจากน้อยนะครับเนาะ
ครับตัวนี้
ขอรายละเอียดนะครับบาทนี่ความสูง
ได้ลูกมาแล้วสองตัว
ไม่รู้มาแล้วสองตัว
ครับ
ครับผม
ส่งลูกราคาดีกันครับตัวนี้ก็ได้
เอาความสูงมันก่อนเท่าไหร่ครับ
ความสูงเรา ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามนะครับมีลูกมาแล้วตัวครับนี่
สองครับ
ลูกสองตัวเนาะ
ครับไอ้นี่ในท้องเรานี่เพชรลำโขงได้ห้าเดือนนะครับ
ผสมเพชรลำโขงตอนนี้เป็นทองทองเพชรลำโขง
ครับผมท้องแล้วครับ ครับ
นะครับทองเพชรลำโขงนะครับทองแล้วนะครับทองให้แล้วเด้อนะครับพี่น้องครับ
ท้องห้าเดือนครับ ครับท้องแล้วครับ
เออ โอ้ทองให้แล้วเรียบร้อยนะครับผู้ใด
ท้องแล้ว สูงสูงครับ
คนใดมักแบบนี้นะครับมัก
ตาแต้มแก้มจ้ำเพื่อนนี่นะครับ
คือเก่า
ท้องครับแม่นครับผม
อัตลักษณ์อัตลักษณ์เพิ่นใดคือเก่า
ครับ
นะครับ โอ้ เอาดันจักหน่อยครับหันละ อืม นี่นะครับอืมเป็นได้ท้องแล้วพี่ท้องใหญ่ๆอืม
ได้ทองแล้วครับไม่ต้องไปผสมยากครับนี่สมให้แล้ว
ท้องใหญ่ๆแล้วท้องใหญ่ๆแล้วนี่
ครับ มีแต่ไปรุ่นเอาเลยครับตัวผู้ตัวเมียครับ
มันจะสิล้อมือออก ก็ไปซื้ออหย่างก็พระอีเรือนไว้
ครับ <laughs> เตรียมพักเลือดไว้ดีครับ
ซื้อผักอีเรือนมาไว้รวดบานนี้ ได้กินน่องแท้ๆ
ครับ
แล้วก็รุ่นตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับผม
นะ นี่ โอ้ย้อนเสียงบ่เนาะฟังนี่เนาะ
ยางยางโชว์น้อยๆเนาะ
ย้อนเสียงนะครับย้อนเสียงจักหน่อย
ครับเอา โชว์เพิ่นนะ ก็จันขาทกขาถอนนี่เก้าแล้วครับ
รับประกันคือเก่านะครับรับประกันคือเก่าพี่น้องครับ รับประกันคือเพิ่นล่ะ
ทรง ครับสากลเฮานี่แหละครับแม่นครับ
สากลคือเพิ่นเจ้าว่าสากลแม่นหยัง เออเพิ่นว่าสากลกับสากลนะเพิ่นล่ะ
<laughs> สากลนี่เป็นตัวไหนสิ
ครับครับ
สากลเป็นตัวยังไงสิสากลนี่ลูกผู้ใดว่าติ
ครับรับประกันแบบ ที่เพิ่นรับประกันกันก็คือขาถกขาถอนหางดอกนะครับนะครับพี่น้องครับ
สากลนี่มันลูกผู้ใดผู้ใดก็ติเว้าแต่สากลสากลแท้ว่าติ
กับรับประกันถึงใจเพราะว่าต้องถูกใจได้จังซื้อเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ต้องถูกใจ นี่ มุมใดวะ มุมใดวะมัน ตัวกินไงนะครับ
มันมันบดครับมื้อนี้
แดดมันเป็นแดดแอมแซมแล้วมันกลางหัวพอดีแล้วมัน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 หาเหลี่ยมบ่ได้เพราะว่าแดดมันมันตรงหัวพอดีเลย
แดดบ่ แม่นครับ ครับ
แดดเที่ยง
แม่น ทายฮ้อน
อันนี้ท้ายแล้วก็สิไป โอ้ยหากินก้อยร้อยเหรียญจากบาทอยู่ดอก
<laughs>
<laughs> ซอยจุเลย นี่พี่น้องครับ มันคือตะกี้ตะกี้แก่ก่อนได้ยังไทย
ครับ ครับแม่นครับเดี๋ยวนี้แก้บ่ได้ครับฮ้อน
<laughs> สิแก่ว่าได้นอนเอา ขาหนาหน่อยละเออขาหนาจักหน่อยนะครับเธอก็ได้นะครับ เอา
เอาบอกราคาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มัก ครับรายละเอียดเริ่มแรกนะครับสูง
ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับ
ครับ
ลูกตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สายท้อง
เพชรลำโขงห้าเดือน
เป็นลำโค้ง ครับ
ราคาเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
สำหรับแม่นี่ท้องแล้วเรียบร้อย
ต่อรองได้คือเก่าครับผม
นะครับท้องแล้วเรียบร้อย
ครับ
ที่สำคัญคือเธอท้อง
ทองแล้ว
ความสูงกับโอเค
ครับผม
อ่าความสูงกับประมาณโอเคแล้วนะครับความสูงนะครับ
พัฒนาได้แล้วครับสายพัฒนาแล้วครับผม
ครับผมถือว่านี่โอเคแล้วนะครับ
ต่อรองได้คือเก่าแล้วครับ
ตัวรองคือเก่าเด้อพี่น้องครับ
ต่อได้ก็ยาซื้อ
เออ จะซื้อเก่า
<laughs> ครับผมเป็นถือใจแล้วครับผม
นะครับ ตัวไปเนาะมันห่อนเนาะ
ครับผมมันฮ้อนครับ
ครับผมตัวไปนะครับมองได้โอ้ยพี่น้องครับห่อนแห้งนะครับ
ฮ้อนฮ้อน
ไปเห็นใจ
เที่ยงมันเที่ยง
ควายคือกันนะครับจับเขาไปโดนกันมันห่อน ต่อไปแม่สาวน้อยนะครับแม่สาวน้อยมาเลยแม่สาวน้อยนะครับ
สาวน้อยครับ สาวน้อย
ตัวสุดท้ายแล้ว
ไปมา
อ่านั่นก็เป็นพุ่นละท้ายแล้วก็นอนเกี่ยขี้ตุ่มอยู่พุ่นโอ้ยพุ่นนะ
ตัวนี้แม่สาวน้อย ลูกสาวเบิ้มนะครับตัวนี้
ลูกสาวเบิ้ม
ครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
นะครับ
อายุสิบสามเดือน
ลูกสาวเบิ้ม เฮ็ดอูยูเนื้อหนังเฮ็ดอูยูอยู่
อูยูครับอูยู
อืม
นี่
เฮ็ดโอนต้นนี่มันโอนต้น
นี่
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 นี่ สิบสามเดือนได้ครับนี่
สิบสามเดือน
ครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
สลับกันครับให้เธอมาอยู่กับพี่เพราะว่ามันแดดนะครับฟังนี้ผมเอาหนาก่อนก็ได้ครับเอาหนาหนาส้มงามแท้นี่บังหันเพราะว่าแดด
เอานาก่อนครับ
แดดก็มาแล้ว แดดก็แดดดีดีย้ำหน้าก็ได้ นี่หน้าตาเพื่อน
นี่หน้าตา
ตอนนี้สูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหก
ครับผม
นะครับอายุเพิ่น
สิบสามเดือน
อายุสิบสามเดือนนะครับแม่สาวน้อยลูกเบิ้มพันล้าน
ครับ
นะครับ
หน้าตันๆครับคอยไงแข้งขาดีครับกระดูกดีครับ
นานาตันตันนะครับ กระดูกกระเดี่ยว
นี่ครับ
นะครับกระดูกกระเดี่ยวดีๆใหญ่ๆนะครับ นานาตันตันคอย่นย่น
ครับหางใหญ่ครับ
หูหูดีอีกบ้านี่รูปค้างไว้จังสิแหละครับนี่ครับพี่น้องครับนี่แหละสไตล์จับแม่เขาต้องรูปค้าง นี่ คักมือนี้อยู่กันแล้วมือนี้ลึงกันแล้ว
ครับ ดึงกันแล้วครับ
มือนั้นบ่ลึงกันปะใด
ครับ
มือนี้ลึง
ดึงแล้วครับ
นะครับลึงกันแล้วเด้แม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ
เบื้องหางคนได้อ้ายหุ่นทั้งหุ่นหางมันก็ใหญ่ดีอยู่ดิ
มึงลงไปไกลไปดู
แข้งขาดีเลยครับ
พวกน่ะยืนเหยียดคิงนิ่ง
ครับ
นะครับ โอ้อยากให้ท่าอยากให้มึงท่ายืนนะครับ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 ท่ายืนเพิ่นนะครับเหยียดคิงนิ่งนะครับกกหางใหญ่ แข้งขาใหญ่นะครับ โอ้เป็นยังไงจังนอที
ตื่น ครับ นี่
นี่หน้าตาเพิ่นหน้าตานะครับ
หน้าตาสวย
หน้าตาสวย
หน้าเบิ่ม
นี่
หน้าเบิ่มหน้าเบิ่ม
นะครับ วนเลยครับเดินแบบเดินแบบเดินแบบ
เดินแบบ
ครับเดินแบบ
เอาโชว์หน่อยโชว์ตัวโชว์ตัว
อืม จักจังไหนผมก็ได้มือก็ได้เดินมาพี่เลยครับเดินมาหมองเก้าห้องพี่ให้ นี่ ให้เดินสวยๆนะครับ นี่ กกหางดิเบิ้งกกหางโชว์กกหางดิครับ
ครับโชว์ของหางอย่างน้อยครับ
โชว์กกหางยังไงเนี่ยเนาะ
โชว์โชว์บรรทัยเพื่อนๆได้ไหมครับ
เออมันไทยมันไทยสลาตันเนี่ยนะ
ครับผม
นี่เด้อพี่น้องครับไทยเพิ่นนะครับนี่ มันไทยยังไงนี่กกหางยังไงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมที่ห้อยคอมา
ครับผม ครับสี่เหลี่ยม
เออสี่เหลี่ยมเลยครับกลมบุรุษ ตาแต้มแก้มจ้ำองคงองคอ
ครับ
กำลงกำไรมีครบเบิดนะครับนี่พี่หลอดเมืองรถนั่น นี่ เบิ้งละเอียดละเอียดรีบลึบนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งกระชัดเลย
สูงที่ร้อยยี่สิบหกอายุสิบสามเดือนลูกสาวเบิ้มพันล้าน
นะครับ ครับผม นี่หันน้ำ
เกิดจากแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดพุ่นเด้ครับนี่
เออหันน้ำมาหาผมก็ได้ครับเห็นละนี่
แม่เราสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเลยครับ
อืมนี่ครับ ครับนี่ครับ เอาขาครับนี่ครับนี่ขาจับเลยครับจับ เอายืนงามๆไหมลูกยืนมาหันงามๆมาหันก็ยืนงามดิแถมกันสวยเด้เพื่อนเขาข้างเออนั่นแหละครับเจียม เกี่ยวมันว่า มันเกี่ยวไม่อย่างดอก เอ้าเปิดไว้หลายไปนะครับนี่
เปิดแวง พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
ครับราคาก็ต่อรองได้คือเก่าแล้วครับ
สำหรับ เมียสาวน้อยตัวนี้
ครับ
นะครับอายุสิบสามเดือนนั่นนะครับ
ครับ เอาไปเลี้ยงล้อเลย
แม่นี่มีเอกสารให้บ่ครับผม
มีครับมีมีใบเกิดด้วยครับ
มีเอกสารให้พี่ให้น้องนะครับบ่ได้เอามาซื้อ
ใบเกิดมีเลยครับมีแม่น
บ่มีปัญหาถาพี่น้องอยากเบิ่งกับวิดีโอคอลมา
ครั้บ มีมีครับ ครับผม
นะครับวิดีโอคอลมาเบิ่งก็ได้นะครับ
มีให้เบิ่งครับ มี
พี่เขาไม่น้อยอยู่ตาเตรียมแก้มจำคือเขาเด้อพี่น้องครับผมโกงองค์คอเพิ่นนี่ครับสาวน้อย สำหรับผู้ที่งบเขามีหน่อย
ครับ
นะครับจะซื้อไปเก็บอยากได้สายพันธุ์ดีๆซื้อไปเก็บไปเลี้ยง
แม่นสายพันธุ์เพิ่นมาเราสั้นหนึ่งนะครับ
นี่สายพันธุ์เพิ่นมาแล้วนะครับเขาเคิร์นี่
เขามาพัฒนาได้ครับ
โอ้หน้าตาสวยนะครับ เอา
เนื้อหนังมันก็ดี
อืม สำหรับคลิปนี้ฮ้อนๆสำหรับคลิปนี้ฝากสำนีก่อนพี่น้องฝากติดตามคือเก่านะครับฝากพี่น้อง
ครับมันฮ้อนครับ ครับ ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
ครับ ฝากติดตามฝากเบิ้งนะครับกดไลค์กระทืบไลค์ให้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
มันจะได้ดันดันให้คลิป
ซื้อน้ำก็ดีครับ
ครับ ที่สำคัญก็คือ เออที่ได้พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ครับ
พอได้ค่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ขอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนนะครับ
นะครับโอ้เฮ็ดไปนะครับ ฝากสำนีเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมเบอร์โทรเอาเอาครับผม
ฝากเบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ด
สี่สองแปด
สี่ สอง แปด
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
สอง หนึ่ง เก้า เจ็ดสำหรับคลิปนี้ฝากสำนีสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับ